สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราออกจากอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันต่อกันที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ส่วนคลิปก่อนหน้านี้หากเพื่อนๆยังไม่ได้รับชมกลับไปรับชมกันได้เลยนะคะ ในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปไหว้พระด้วยกัน2วัด แต่จะเป็นวัดอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ และวัดแรกที่เราจะไปก็คือ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่พระพุทธชินราช แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้พระ เราก็แวะมาเติมพลังกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ซึ่งร้านนี้จะอยู่ห่างจากวัดประมาณ 100 เมตรนะคะ และทางร้านก็อนุญาตให้น้องฮานะเข้าไปที่ร้านได้ด้วยค่ะ
คอยอยู่เคียงข้างภูเขาทะเลหลากน้ำไว้สวยงามฉากหนึ่งในฝัน ไม่ว่าใครก็จะชอบชม ทุกทุกที่ไกลหรือไม่สำคัญ
พอเราเติมพลังกันเสร็จแล้ว เราก็ไปไหว้พระพุทธชินราชกันนะคะ เรามาดูความสวยงามขององค์ท่านกันค่ะ
หมู่ดาวไกลกันจำแฟมิลี่แสนสนุก ออกเดินทางไปกับกันทุกแห่ง ไปท่องเที่ยวสถานที่ใหม่ๆมีมหานครอยู่เคียงข้าง
พอเราไหว้พระพุทธชินราชกันเสร็จแล้ว เราก็จะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันต่อค่ะ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณองค์นี้มีตำนานเล่าว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา องค์ท่านเป็นโลหะสำริดนั่งยองกระบองเอียง หนึ่งเดียวในไทยที่อยู่คู่องค์พระพุทธชินราชมาตั้งแต่สมัยอยุธยา อีกหนึ่งความเชื่อศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยนิยมมากราบไหว้บูชา รับโชคลาภเพิ่มความมั่งคั่ง ถ้าหากเพื่อนๆมีโอกาสได้มาไหว้พระพุทธชินราชกันนะคะ ก็อย่าลืมมาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณกันด้วยค่ะ และอีกวัดที่เราจะพาเพื่อนๆไปนะคะ ก็คือวัดจันทร์ตะวันตกค่ะ วัดนี้บอกเลยนะคะว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมความงามของวัดนี้กันค่ะ วัดนี้ตั้งอยู่ตรงสะพานสุพรรณกัลยา อำเภอเมืองพิษณุโลก ตรงข้ามกับวัดจันทร์ตะวันออก โดยมีแม่น้ำน่านคั่นตรงกลาง เป็นวัดเก่าแก่ โดดเด่นด้วยมหาวิหาร สมเด็จองค์พระปฐม และหลวงพ่อทองไหลมา พระพุทธรูปปางอุ้มบาทประทับยืน ขนาดใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าค่ะ วัดนี้ไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะคะ ว่าสร้างขึ้นเมื่อปีใดพ.ศ.ใด แต่มีการสันนิษฐานค่ะ ว่าอาจจะสร้างขึ้นพร้อมๆกับการสร้างเมืองพิษณุโลก ซึ่งเดิม วัดนี้นะคะมีชื่อว่าวัดรางเงิน แต่หลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อราวปีพ.ศ. 2400 ทำให้วัดและบ้านเรือนรอบๆเสียหายจนหมด หลังเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะ ชาวบ้านจึงตั้งใจจะหาที่ดินใกล้ๆแม่น้ำเพื่อสร้างวัด จนกระทั่งนายเทศและนางทองคำ ชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาได้มอบที่ดินจำนวน 16 ไร่ 3 งาน เพื่อให้สร้างวัดและเปลี่ยนชื่อเป็นวัดจันทร์ตามต้นจันทร์ที่ขึ้นอยู่รอบๆวัดค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้วิหารนี้ก็ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จนะคะ หากเพื่อนๆสนใจจะร่วมสมทบทุนในการสร้างวิหารนี้ ก็สามารถมาทำบุญกันได้เลยนะคะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆมีข้อมูลที่ต่างจากนี้ สามารถพิมพ์มาบอกกันได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
หมู่ดาวไกลกระจำแฟมิลี่แสนสนุก ออกเดินทางไปกับกันทุกแห่ง ไปท่องเที่ยวสถานที่ใหม่ๆมีมหานครอยู่เคียงข้าง ภูเขาทะเลตลาดน้ำวิวสวยงามฉากหนึ่งในฝัน ไม่ว่าใครก็จะชอบชม ทุกทุกที่ไกลหรือไม่สำคัญ น้ำใสๆที่ลำธารเดินเล่นในป่าเงียบสงบ นั่งต้มแขนดูดาวในฟ้าเพลินไปกับหมู่ดาวไกลกัน นะฮะนะคอยอยู่เคียงข้าง
ตรงนี้จะเป็นวิหารหลวงปู่สุ่นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะหลวงปู่สุ่นกันค่ะ
บ้านเราอยู่ในช่อง
และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวิหารหลวงปู่สุ่นค่ะ
วันหยุดสุขสันต์ดูทิศทางที่สวยสดใส เตรียมตัวสะพายหลังเดินทางทางแม่บ้านกับน้องหมาอยู่ข้างกันฮานาโกเด้นยืนรออย่างดีพร้อมออกวิ่งไปกับทุกๆวัน ประจำแฟมิลี่แสนสนุก ออกเดินทางไปกับกันทุกแห่ง ไปท่องเที่ยวสถานที่ใหม่ๆ มีมหานครอยู่เคียงข้างภูเขาทะเลหลากน้ำไว้สวยงามฉากหนึ่งในฝัน ไม่ว่าใครก็จะชอบชม ทุกทุกที่ไกลหรือไม่สำคัญ
และนี่ก็เป็นวัดในจังหวัดพิษณุโลกที่เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันในทริปนี้นะคะ ส่วนทริปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันได้นะคะ ส่วนคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
ในฟ้าเพลินไปกับหมู่ดาวไกลกระจำแฟมิลี่แสนสนุก ออกเดินทางไปกับกันทุกแห่ง ไปท่องเที่ยวสถานที่ใหม่ๆ มีมหานครอยู่เคียงข้าง